สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับพี่เสือปั่นสล็อตเช่นเดิมนะครับน้องๆฮึบฮึบฮึบเกมที่มีชื่อว่า Wild Bandito นะฮะอ่า ค่าย pg นะครับผม เวลาโบนัสไทม์เช่นเดิมนะฮะอัพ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 ไปวันนี้พี่เสือพกทุนนะครับผมมา ห้าพัน นะครับผมพกทุนมา ห้าพัน นะ อ่า พี่เสือนะครับผมขอเพิ่ม bet เลยนะฮะ bet สูงสุดเท่าไหร่นะฮะโอ้โหสี่ร้อยนะฮะ ไอ้เหี้ย วัดใจไปเลยละกันนะฮะวัดใจไปเลยละกันนะฮะ ต้องมาสักตามันต้องมาสักตาสำหรับสวัสดีนะอย่างอันดับแรกเลยนะ อ่าผู้ติดตามนะฮะใครที่ติดตามพี่เสือนะครับผมคนใหม่มาใหม่นะฮะขอขอบคุณมากเลยแล้วติดตามกันไปตลอดนะฮะใครที่มาใหม่นะฮะ อ่าเดี๋ยวพี่เสือจะลงคลิปทุกวันเลยนะครับผม สามารถพิมพ์ถูกสามารถกดติดตามกดถูกใจคอมเมนต์ให้กำลังใจพี่เสือได้นะครับผมไปเดี๋ยวพี่เสือจะมาแจกช่วงเวลาโบนัสไทม์เสมอนะครับ อยากให้พี่เสือเล่นเกมอะไรให้ดูนะฮะรีวิวเกมไหนนะครับสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะฮะ อ่าใครสนใจเข้าลิงก์พี่เสือนะครับผมใครสนใจเข้าลิงก์พี่เสือนะครับผมเดี๋ยวจะมีอยู่ใต้คลิปนะฮะ โอ้โหหันมาอีกทีนะฮะหมื่นเจ็ดนะครับเย็ดแค่พกมาห้าพันนะฮะยังไหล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 อ่ะฮิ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  อึบอึบอับอับต้องมาเออหลังวันก่อนโต เก้าพันสามร้อยหกสิบนะฮะพี่เสือปั่นเก่งที่สุดเลย ฮึบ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 เออ ไหลดิเออเนี่ยเนี่ยไอไอตัวเนี่ยที่ถือไอเออวายมาอย่างงี้เออเจ็ดพันคูณห้าไปแล้วไหลต่อกีตาร์กีตาร์ยังมาเออ เออแหม่มเต็มไปอย่างงี้ดอกนี้เย็ดเคเวลิกูดบึ้มบ้ามมากเลยเย็ดเค โอ้โห ก่อนโตก่อนโตก่อนโตตอนโตเย็ดเค เย็ดเค ฮึบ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 เมกะเมกะวิ่งไม่หยุดวิ่งไม่หยุด <laughs> อย่ารำคาญกันเนี่ยพี่เสือมันแบบมันมันหยุดมันบึ้มบ้ามมากมันบึ้มบ้ามมากเลยเย็ดเค โอ้โห เสือนอนกินอีกแล้วนะครับวันนี้ ขออนุญาตกินน้ำสักครู่นะครับผมก็เก็บครับ คนเราต้องต้องขับเคลื่อนด้วยพลังนะฮะอ่าฮึบฮึบโอ้โหสี่หมื่นห้านะฮะ ยังไงยังไงยังไงไปอีกสิบหมุนนะครับผมเย็ดเค ไปอีกสิบหมุนนะครับเย็ดเค <laughs> โอ้ scatter อ้าวยังไงกันครับเนี่ย อ้าวมาลุ้นกันสิครับสิบสองหมุนนะครับผมยังไง ฮึบฮึบต้องมา ไป สวยครับช่องกลางนะครับถ้าเกิดมันเข้านะฮะถ้าเกิดมันเข้าต่อมันจะเปลี่ยนเป็น Y นะครับทุกคน คูณสามไปแล้วนะฮะสิบหมุน โอ้โห จะ free game หรือฟรีเกียร์ จะ free game หรือฟรีเกียร์นะฮะ โอ้โห หงอยเลยนะเงียบหงอยหงอยเอ้ยเงียบหงอยเงียบเหงาดิเงียบหงอยว่างั้น โอ้โหไม่ต้องสืบนะฮะ ไม่ต้องสืบเลยนะครับผมว่าเอ้ยยังมาดอกสุดท้ายยังอยู่เออ มาดอกสุดท้ายอยู่นะโอ้โหนึกว่าจะไปต่อยัดแค่ กำขี้เดียวกับกำตดนะฮะอ่ะ กำขี้เดียวกับกำตดนะครับผม สามพันห้าร้อยยี่สิบ นะฮะไปไป ไปหมุนต่อไปหมุนต่อไปอย่าหยุดนะ เออเออเอออย่ามาเข้าอีกนะ อย่ามาเข้าอีกนะ หยุดดิหยุดโอ้ยมาอย่างนี้นะฮะ อย่าคนามือนะฮะ อย่าคนามือนะครับถ้าเกิดมาอย่างนี้แล้วนะครับผม อย่าเป็นเหมือนรอบที่แล้วนะครับผม รอบที่แล้วอะไรก็ไม่รู้อะไรก็ไม่รู้ <coughs> ขออภัยนะฮะ <coughs> ช่วงนี้ครับผมอากาศนะครับผมก็เปลี่ยนแปลงบ่อยนะฮะ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผมอ่าเป็นห่วงมิตรรักทุกคนนะพี่เสือเป็นห่วงน้องคนเลยนะฮะ อ่า ฮึบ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 โอ้โหไม่ต้องสืบนะครับว่ามันจะเป็นเหมือนตาที่แล้วไหมนะครับผม ไม่ต้องสืบเลยนะฮะ โอ้โห เออเออดอกสุดท้ายยังมาอยู่ เค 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 ช่องแรกดิ โอ้โห <laughs> ได้น้อยกว่ารอบที่แล้วอีกนะไม่เป็นไรไป เออโอ้โหแตกนอกยังได้เยอะกว่ายังมีโอกาส scatter ต่อว่าโอ้โห นึกว่าจะแบบ มาอย่างต่อเนื่องนะครับ triple double เลยนะฮะถ้าเกิดมาแบบสามต่อนะ เออเออเออ ฮึบตุ้ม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  มาหน่อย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  อย่างเงียบสิอย่างเงียบสิตัวเองอย่างเงียบสิตัวเองโอ้โห สิบหมุนนะไป แม่งเอ้ยไม่มาจะไม่มาจริงเหรอเนี่ย <laughs> เออยังไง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  มาเถอะมาเถอะ scatter scatter มาเถอะ scatter แบบ อันเนี้ยแบบเอ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วจะมาโอ้ชอบมาหลอกให้ดีใจผมไม่เชื่อคุณแล้วนะฮะพี่กะโหลกนะกะโหลกกะลายัดแค่ ด่าแม่งเลยนะฮะ ด่าแม่งสื่อๆเนี้ยด่าแม่งสื่อๆเนี้ยได้หมดละโอ้โหแบบไม่เข้าไม่เข้าอะไรเลยนะฮะแบบมาหลอกว่าจะเข้า scatter แต่ไม่เข้าเลยนะครับผม เนี่ยมาอีกแล้วนะครับผมมาอีกแล้วเอ้ามาดิหยุดหยุดไปหยุดไปหยุดโอ้โห เออ อ๋อสวยนะดอกนี้ ไหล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 ขอไหลไหลอ้าวไปดิไอไอตัวนี้แพง ขอไหลไหลโอ้โห ไม้นี้สวยนะฮะไม้นี้ฟาดมานะฮะโอ้โหสองหมื่นสี่เลยนะครับเย็ดแค่ โอ้โห โอ้โห ผมอยากลองผมอยากลองหมุนมือ นี่หมดหมุนพอดีนะครับเดี๋ยวลองกดหมุนมือนะฮะโอ้โหมาสองหมื่นสี่นะฮะ ถ้าเกิดกดหมุนมือนี่ผมจะดวงดีบ้างมั้ยเนี่ยแบบแม่งถ้าเกิดแบบ อ้าวพูดไม่นะครับโอ้มาหลอกชัวร์มาหลอกอ๋อไม่หลอกนะฮะดอกนี้ไม่หลอกนะฮะ โอ้โหกดมือถือว่าดวงดีนะครับผมวันนี้ก้าวข่าวจากบ้านเท้าไรก็ไม่รู้นะฮะ สำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับกดติดตามได้นะครับผมคนที่มาใหม่นะฮะ เพิบเพิบเพิบกลุ่มพี่เสือนะครับผมวันหนึ่งนะฮะก็แจกกันเป็นหมื่นเป็นแสนเลยนะฮะสนใจนะครับผมสนใจนะครับผมเข้ามาได้นะฮะลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผมเพิบเพิบเอ้ยไหลมา จะบอกว่าไหลนะครับจะบอกว่าไหลนะครับ เอ้ยนึกว่าจะไปต่อนะครับ ไปตุดไปให้สุดนะครับไปให้สุดอย่าหยุดนะฮะอย่าหยุดนะครับผมเออเจเออเอ ไหลต่อใหญ่ต่อไหลต่อไปเถอะแม่งเอ้ยนานๆเข้าทีนานๆเข้าแล้วแตกทีนะครับโอ้โห ปืนคู่นะครับลอยอย่างกับคาร์บอยพี่กะโหลกนะฮะโอ้โหไม่กะโหลกกะลาแล้วนะฮะ คุณนึกว่ามึงแม่งจะกะโหลกใส่กูแม่งแบบแม่งมาหลอกกูแบบ ไม่เป็นไรนะอย่าบ่นนะฮะเดี๋ยวแม่งไม่เข้าคูณสิบไปแล้วนะครับจังหวะนี้ เจิบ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 เออ ยังไหล ยังไหลโอ้โห พูดไม่นานขาดคำนะครับผมย้อมสีผมเหรอครับผมพี่ โอ้โห หล่อไปอีกนะครับผม สุดยอดเออ ดอกนี้ไปอีกหมื่นห้านะครับสิบช่องแรกดิ สิบ โอ้ กูจะหลุดนะฮะโอ้โหแม่ง เออสองหมื่นนะสามหมุนสามหมุนขออีกหน่อยนะ ขอมากมากขอมากมาก
แบบนี้เลยเหรอ
มากพอที่เธอจะให้เอ้ยมาอย่างนี้วายเต็มหน้าไหลไปอีกขอกีตาร์ช่องแรกดิโอ้โห ไอ้เฮียเออถ้าเกิดกีตาร์มาช่องแรกนะครับผมลำจีนเลยแหละสามหมื่นสี่ดอกนี้คูณสิบเจ็ดไปแล้วนะฮะ คูณสิบเจ็ดไปแล้วนะฮะโอ้โห มาเอ้ย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมไปไป
ผมนับถือมากเลย
ไปโอ้โหโชคดีอยู่นะ อ่ะขออีกสิบหมุนพอนะครับผมทุกคนพี่เสือขออีกสิบหมุนพอนะฮะ จะเป็นมายังไงไม่รู้นะครับผมขอสิบหมุนพอนะครับผม โอ้ไม่เข้าที่อะไรเลยจะบ้าตายรายวันนะฮะ จะบ้าตายรายวันนะครับผมเออ เออ มาอย่างดอกนี้ เก้าพันเจ็ดร้อย เออเคยังไหลต่อนะฮะ อะไรเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะอันเด็กๆเขาเรียกว่าอะไรนะที่แบบเอาสั่นแล้วมันมีทรายอยู่ข้างในหรือเปล่าหรือมีเม็ดอะไรก็ไม่รู้อันนั้นแค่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 เออโอ้โหรางวัลก็โตไปอีกนะดอกนี้ สี่หมื่นสี่นะครับผมเจ็ดเค เออเออไหลต่อไปดิไหลต่อไปดิ เออ กีตาร์ต่อเออดอกนี้หมื่นหกนะฮะน้องๆเออเคยังไหลเคยังไหล โอ้ โอ้ใจจะขาดนะฮะใจจะขาดนะฮะ ฟาดไปอีกสองหมื่นแปดนะฮะ โอ้โห ไม้สุดท้ายเออแม่งเอ้ยไม่มาดอกสุดท้าย เออ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปพี่เสือนะครับสามารถกดติดตามนะฮะกดถูกใจคลิปนะฮะถูกคลิปได้เลยนะฮะคอมเมนต์ให้กำลังใจได้นะฮะ ใครอยากให้พี่เสือเล่นเกมไหนนะครับผมคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะฮะเดี๋ยวพี่เสือจะมารีวิวให้นะฮะในค่าย pg นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ goodbye บู